てしまった「昨日を拾い上げ」「がむしゃらに手を伸ばした」「答えを突きつけて」「何を手に入れても満足することはない」「複雑に絡んだ心の隙間から逃げ出せ」「そうさめよう」 Mới trong là... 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 Ở ở một mưa cho mọi người làm nắng nắng đeo con lôi của cha mới đuổi ở ไม่้าใจคำสั่งหรือไงอะฮะโอ้ขอรับยังไงก็ต้องขอบใจท่านละสินะไม่ไม่จะเป็นไรมันจะสมควรเลยแม้ว่าท่านจะช่วยข้าแต่ถ้าหากว่ามีโอกาสข้าก็จะฆ่าท่านนะ <c oughs> หัวเราอะไรเนะี่ยมันเลหลวไหลสิ้นดีก็เลยอดคำไม่ได้นะงี่เงาชมัดเลยมันบ้ามา มันไม่ตลกรลกนะยกเว้นแกจะสวดอ้อนวอนเท่านัะน,นี่พอทีเถอะถ้าแกแต่ต้องตัวฉันได้ฉันลยปล่อยแกไปให้ผู้ดีทีก็ได้ถ้าเชื่อว่าแกจะต้องเสียใจที่พูดออกมาแบบนั้นน่ะ <c oughs> อย่าเสียใจในสิ่งที่เจ้าพูดไปล่ <c oughs> ละเฮ้ยออ่ะ, <c oughs> อะ แล้วนี่ไปเกิดใหม่ได้เลยปอแล้วก็กลายมาเป็นท่ารับใช้เทพยังพวกข้าซะดีๆเข้าใจไหมเรียนตัวตายได้แล้วแกไไแวตอนนี้เรามีเป้าหมายที่เกนโจซันโซเพื่อจะแย่งคำพีมารสวรรค์จงไปเอามาซะไปได้แหละครับ ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อท่านเราใช้คนอย่างมันย่อมไม่มีปัญหาข้าเชื่อทั้งเกิดเรื่องแนะ่แต่ยางคิดไม่ออกมันคืออะไรนะ่ะต่หากว่ามีอะไรแบบนี้ก็นับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีจริงไหมละ่ะสนโกคูตอนคำเชื้อเชิญจากนรกอันเดอร์เทค เล็นบ้าเลยัยังมีเจ้าลิงบ้ามาทำให้รำคาญใจอีกด้วยหนูพ่อาจะตายอยู่แล้วครับครับไม่ไม่นานเราก็จะไปถึงหมู่บ้านกันแล้วนะครับที่นั่นจะต้องมีของกินแน่นอนเลยล่ะครับบ้าสองตัวนี่ทำไมที่นี่มึงเงียบจังเลยล่ะไม่เห็นมีคนอยู่เลยอะดูสิครับทุกคนอาจจะออกไปเที่ยวกันก็ได้มั้ง พูดเจาไรสตีสเจ็บนะนี่นายมาตีฉันเรื่องอะไรกันล่ะเอาอาก์กตีไมจะไปรู้เหรอรู้แต่ว่าที่นี่ไม่ปกตินั่นน่ะเท่าที่ดูนี่ก็รู้สึกว่าจะไม่มีสิ่งมีชีวิตยอยู่เลยนะครับอเราดูนั่นสิครับนั่นน่ะมีอะไรแปลกอย่างนั้นเหรอมันแห้งแล้งเกินไปแม้แต่น้ำสักหุดก็ไม่มีเลยนะครับแล้วก็ลองมองไปรอบๆสิครับต้นไม้สักต้น ก็ไม่มีให้เห็นเลยไม่มีเลยครับคงจะเป็นเมืองร้างละมั้งเนี่ยไม่ใช่หรอมีรื่องรอยการถูกทำลายปรากฏอยู่นะถ้าอย่างนั้นแล้วก็นี่มันอะไรกันครับโลงศพอย่างนั้นแหะไม่ตลกแล้วนะยินดีต้อนรับ สูด่ดินแดนแห่งความสุขท่านชอบในสิ่งที่จัดไว้ให้ไหมนี่เป็นแค่ของขวัญเล็กๆน้อยๆเท่าน,นั้นเพราะว่าท่านเป็นคนพิเศษข้าจึงหาของพิเศษพิเศษมาให้พวกท่านยังไงล่ะนี่แกแกทำอะไรกับพวกชาวบ้านเหรอก็กำจัดพวกมันนสิเร็วที่สุดเลยพวกมันไม่ชอบความสะอาด ข้าเลยยอมไม่ได้ที่จะให้มันทำลายศิลปะของหมู่บ้านนี้ไปคนบ้าแบบนี้ก็มีด้วยเหรอมันอาจจะไม่รู้ตัวว่ามันบ้าก็เป็นไปได้เหมือนกันกเนี่ยอแกเนีจงน้อมรับชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้เพราะพวกแกจะต้องตายด้วยมือของข้าในไม่ช้านี้แหละผู้จ้าโอหังข้าลืมแนะนำตัวไปนะข้าชื่อว่าเจ้าแห่งสุสาน นั่นคือชื่อที่ใครๆเขาเรียกหน้าที่ข้าก็คือนำพวกเจ้าเข้าไปอยู่ในโลงทั้งสี่ใบนี้แต่ในระหว่างนี้ขอให้เพลิดเพลินอ,อยู่ในเมืองแห่งนี้ก็แล้วกันนะ แบบนี้ทำไงดีล่ะถ้าทางนาจะเป็นต่อนะเพราะว่าฉันยังหามุมดีๆไม่ได้เลยถ้าอย่างนั้นเราก็มันคงต้องไล่ล่าเราอย่างแน่นอนเลยล่ะที่นายพูดมันก็ถูกผมก็สงสัยจริงๆเลยครับว่าชาวบ้านที่นี่เขาหายไปไหนกันหมดนะครับคงจะโดนฆ่าหมดแล้วลมั้งเพราะพอก้าวเข้าเมืองมาฉันก็ได้กลิ่นเขาเลือดแล้วนี่ลองคนที่บาร์ดูซิเื่อจะมีเหล้าเหลืออยู่บ้างไงล่า ยัาจะกล้ากินของที่เขาทิ้งไว้อีกเหรอทั้งเมืองเนี่ยหาของกินไม่ได้เลยแล้วแบบนี้จะไปมีแรงทำอะไรได้แล้วเฮ้ยทองร้องหิวอะอะอะไรอะเป็นไปไม่ได้นะโอ้โ ของกินไปต่อเลยวรับน่าสงสารจังเลยนะซนโกคูแกน่ะยังเด็กเกินไปที่จะมาอดแบบนี้นะบ้าเอ้ยเจอกันอีกทีแล้วก็ฉันต้องฆ่าแกให้ได้เลยร้อยเยาะบ้าจังเลยฉันเดินหาอาหารแถวนี้เองก็ได้ง้อลรือนาชอวก็ไปเลยสิจลิงโง่เอ้ย เป็นไงบ้าง่ะแบบนี้ดูน่าจะมีความสุขก็ดีเราจะได้มาบ้ามพ,พร้อมกันยังไงยังงั้นเหรองั้นก็เตรียมใจไว้ได้งั้นเลอแสดงว่าแกใช้วิธีนี้ในการกำจัดคนอย่างงั้นเลยจนแล้เวเอ้ที่ต้องทาม,มันก็เพราะว่าอยากจะให้หมู่บ้านนี้มันสวยงามและฉันก็ไม่ต้องการให้ชาวบ้านที่ไม่รักความสะอาดมาทำลายมันไม่ต้องเป็นห่วงหรอกน้าอีกไม่นานพวกแกก็จะได้พบกับพวกเขาแล้วละ ยังงั้นเหรอห้ามสุบุรีที่นี่นะโกโจบ้าจริงๆเลยสองสุดท้ายแล้วด้วยไม่น่าต้องโกรธกันเลยนี่นะที่ข้าเผาบุรีแกก็เพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพของแกหลกนะจะบอกให้นะว่าเมื่อก่อนเคยมีคนมาขอให้ข้าเลิกบุรีแต่ว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนกันหมดทายสิไม่รู้สิพวกเขาน่ะตายไปหมดแล้วยังไงเล่า แกหิวบุรีมากนักละเนี่ยถึงอ่อนแอทำอะไรข้าไม่ได้โกโจจบ๊บว่าดินายคิดว่าไงบ้างไม่รู้สิครับผมเองก็ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรดีเหมือนกันหรอกครับฉันว่าเขากำลังใช้สงครามจิตวิทยาเล่นงานเราอยู่ฉะนั้นเราจะโต้ตอบแบบเดียวกันอย่างนั้นใช่ไหมครับใช่แล้วสันโซเดี๋ยวนัสิครับ ดูเหมือนว่ามันจะเตรียมของไว้ให้พวกเราซะเรียบร้อยเลยนะเนี่ยมีสี่โลงพอดีซะด้วยเขาไม่แปลกใจสินะสิ่งที่แกเห็นย่อมเกิดตามวาระอยู่แล้วอจมบ,บ้ายอ,อย่างที่ฉันคาดการเอาไว้งานสพของพวกแกจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ฉันคงไม่รับแล้วนะเพราะสิ่งที่แกมอบให้เลยฉันไม่ชอบเลยผมเองก็จะจัดการได้เหมือนก,กันรู้เอาไว้ด้วยฮย มันค็ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกมังกรขาวเจ้าประมาทเกินไปจะเป็นไงบ้างเน่ย มังกรขาวเป็นไงบ้างมังกรขาว <_ C science> ฉันขอโทษนะที่ไม่ทันระวังให้นาย <_ Criminal. S 1> ดีใจจังที่เห็นนายไม่เป็นอะไรนะ <ynasty> โหดรร้ายมากเลยนะทำลายไม่แต่คนที่มีทางสู้จริงด้วย ไม่มีคนไม่มีน้ำไม่มีแม้แต่อาหารเลยสักนิดเดียวไม่มีเหล้าไม่มีบุหรี่ไม่มีแม้แต่สาวสวยส,วยสักคนเดียวเลยนี่ซันโซหาวิธีที่จะออกไปจากที่นี่ได้ยังอะ่ะยังอะ่ะทําไมอะ่ะถ้ามันต้อนรับเราขนาดนี้แล้วล่ะก็ก่อนที่จะออกไปเราก็ควรจะตอบแทนบุญคุณมันสักหน่อยนายว่าจริงไหมเฮนายคิดอย่างนั้นมันก็ถูกแต่ว่ามันเป็นพวกไม่ปกติละสิแถมดูเหมือนว่าเจ้านั่นนะ่ะจะเป็นคนเจ้าระเบียบซะด้วยนะครับเนี่ย ก็อย่างที่มันบอกอยังไงเล่ามันกำจัดมนุษย์ก็เพราะว่ามันรักความสะอาดเนอะใช่ไหม<อ>เราน่าจะนำความคิดของมันมาทำให้เป็นรูปประมนะครับโดยการตอบโต้ในสิ่งที่มันไม่อยากให้ทำานะ่แบบนี้ใช้แค่เจ้าบ้าสองคนนี้ก,ก็พอแล้ว<ะ>ว่าะไรน,นะ <laughs> เป็นไปตามแผนที่ข้าวางไว้เลยแต่แผนเรายังไม่สมบูรณ์เพราะว่า เรายังไม่ได้เริ่มต้นพิธีการกันเลยนี่ซันโซฮะขอบุหรี่สักตัวสิไม่ให้อ่ะอย่าพูดแบบนั้นสินายเป็นพระนะอย่าลืมก็นายเคยพูดไว้ว่ายังไงเล่ะฮะนายบอกว่าบุหรีของฉันรสชาติมันแย่มากไม่ใช่หรือไงยี่อย่ามายั่วโมโ,โหได้ไหมขอบุหรี่ตัวหนึ่งแค่ตัวเดียวเองเอาเมื่อไม่เดี๋ยวนี้ ฉันฆ่านายแน่แน่คอยดูเร็วไอนะฮะอย่าทะเลาะกันเลยนะครับไม่งั้นจะเปิดโอกาสให้มันมาจัดการเราเร็วขึ้นอีกอย่างนะเราควรจะสามัคคิกันไว้จะดีกว่านะครับเชิญมีนายทำทำไมทำไมนายทำไมถึงได้ทำไมเฮ้ยีฉันกำลังเป็นบ้าไปหรือเปล่านี่ ทำไมฉันถึงได้มองเห็นอาหารไม่อยู่ตรงหน้าเต็มไปหมดแกมันยังไม่บ้าหรอกนะเพราะว่าเราเห็นอย่างนั้นเหมือนกันอะถ้าแบบนั้นล่ะก็ใจเย็เนๆก่อนโกคูลองมองร,บรอบๆตัวแกดูสิะะ <laughs> อะ <laughs> อะเฮ้ยนี่มันอะไร,รอ่ะวิญญาที่จะพูดแลนอยากให้เราเห็นเพื่อเป็นการเชื้อเชิญยังไงนี่พี่ชายเอาอาหารมาให้หน่อยดิเพราะพ่ไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวันแล้วอ่ะบ้าสิเราพูดกับสิ่งไม่มีตัวตนอยู่ได้แก อะไรนะอาจะเป็นแค่ภาพลงตาก็ได้อ,อ,อดวมันต้องการที่เราเห็นก็แค่นั้นเพื่อที่เราจะได้ประสาทเสียมากขึ้นยังไงละ่ะเฮ้ยจะทนไม่ไหวแล้วนะ ใช่แล้วฉันว่าน่าจะมีวิธีที่จะจบเกมของเจ้าพูดบ้านี้ได้แล้วล่ะนะแต่ว่าไหนจะทํายังไงอะ่ะไม่ตอะห่วงนะไม่ใช่มีแต่มันที่กวนรภราษาเราได้เท่านั้นนินนะฮะใช่ไหมล่ะไม่เขียนเลยไม่อยากนอนนอกบ้านไม่เละเลยไม่เลวเลยนี่ฉันว่านี่คงเป็นครั้งแรกที่มีการตกแต่งบ้านแบบนี้นะ <c oughs> นี่ซันโซถ้าเราทำแบบเนี้มันจะมาปรากตัวป่ะแน่นอนสิเพราะที่นี่คือหมู่บ้านของมันไงหยุดนะมาจนได้โอ้ยจริงๆด้วยนี่ต้องเจอแบบนี้ไม่เป็นไงสาดดเข้าไปนี่ผูกแกทำอะไรกับหมู่บ้านของข้าเนี่ยหยุดนะจะทำแบบนั้นข้าขอร้องก็ใช้พลังปกป้องให้ได้สิ นายไม่รีบปกป้องมูบ้าทของนายจะต้องพินาศแน่แน่คราวดียึดจะได้แนละ้วนี่คือมูบ้าทของข้ามูบ้าทในความสุขไนะม้น่าตรกซะเลยถ้าข่ารู้แต่ร้ายดาจะไม่ยอมให้เกมมันยืดเยื้อแบบนี้แน่นอน รานนี้มันจะทำไงต่อกันนะก็คงจะเสนอทีเด็ดของมันแล้วละมั้งพวกแกนะ่ะฉลาดกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ซะอีกนะพวกเราฉลาดมาตั้งนานแล้วเพิ่งรู้หรือไงฮะจะลอกจิตเอ้ยแล้วแต่แกจะเรียกเถอเจ้าลิงกระจอกฉันว่าถึงเวลาแล้วที่แกควรจะรู้ว่าเล่นอยู่กับใครในตอนนี้นะถึงเวลาทำราจจ้ายจิตใจของแกแล้วละนะเจ้าโรคจิตพวกแกน่าจะถึที่วถึงทำ้ายเพราะว่าไม่มีใครเลยที่จะรอดไปจากการทำร้ายจิตใจของข้าเดี๋ยวเฉพาะการทำลายหมู่บ้านแห่งนี้ ว่าพูดอยู่ทำไมาเข้าไารยเด้น้ำมอนพิเศษฮ<ะ>รู้สึกว่าแกจะเร็วเหมือนกันนะเตรียมรับมือได้แล้วมเจ้าออนขันเก้นไปหน่อยแล้วนะโกโจนี่แกพูดถึงใครกันแน่ฮะเจ,จ้าโรคจิตแกไงล่ะ อหน่อยนะแกข้าคิดว่าแกน่าจะจอมแพ้เพราะว่าอาวุธของแกน่ะไม่มีทางที่จะเข้าใกล้ตัวของข้าได้เลยสักนิดดียแล้วข้าก็รู้ความเคลื่อนไหวของแกหมดแล้วไม่ว่าตอนนี้หรือว่าอนาคตพวกแกจะมาสู้อะไรกับข้าได้ล่ะเรามาจบเกมเกมนี้กันดีกว่าแกคงจะไม่สบายใจแน่ๆน่ที่ยังไม่รู้ผลเกมนี้ เสื้อตัวเก่งของข้าเสื้อตัวเก่งของข้าข้าจะฆ่าแกข้าจะฆ่าแกข้าจะฆ่าแกปอบใจนะดีครับในเมื่อมันไม่ธรรมดาก็ต้องสู้กันแบบไม่ธรรมดานี่แหละคนเรามันก็ต้องมีเผลอกันบ้างนิดเออพอถึงแล้วนะตอนนี้เวลาลงมือแล้วครับลังร้อน แกลความพิก็รจะประจออแบบแกน่ะถ้านรู้ทันหมดแล้วนะก็โจโกคุูติดลายลงศพให้หมดเดี right. <im iti> <im iti> ๋ยวนี้เลยเดี๋ยวเข้าเราคงไม่จำเป็นต้องใช้ลงศพนั่นแล้วละซิมนะก็ไม่ได้ต้องใช้ตั้งแต่แรกแล้วนี่นะล้อนึกรู้ว่าจะทิลายลงศพหนีแต่ไงง่ายที่แกคิดกันล้อ ปนะาฉันบ้างละรับไปนี่มันอะไรกันเดือดไม่ได้เลยว่าจะง่ายกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ไไอย่าก้าวมานะอย่าว่าอย่าก้าวมาใกล้ข้านะเอาละผมจะเจอก่อนนี้แล้วกันแอนที่ต้องคำให้ฉันอดอาหารมันหลายวันต่อไปปาฉันบ้างละที่เผาซองบุหรี่ซองเดียวของฉันไป ังน้อยไปนะครับงันลองไอ้นี่หน่อยเป็นยังไงขอปิดท้ายัหน่อยเถอะองมณีสุเ่องมณีพสุเปย่งบนสวรรค์สยบมารรอนน่ะจะได้ไม่อหังอีกไงหรอท่านโฮมระวอนะมันเรียกชื่อท่านโฮมูระนะ คุณไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหมล่ะครับไม่รอะที่หมู่บ้านนี้จะแห้งแ,แล้งซะจริงถ้าเราอยู่ต่อไปรับรองต้องหิวตายแน่นอนจริงด้วยนะยังก็อยู่ในนรกเนะี่ยแหมแย่จริงๆไม่มีบุหรี่ไม่มีน้ำไม่มีอาหารผมว่าสวรรค์ก็คงจะเหมือนกับที่นี่แหละครับไม่เอาถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็ฉันขอเลือกอยู่นรกดีกว่าจะเบื่ออะเป้าหมายของเราคือการนำคนไปสู่สวรรค์นะอย่าลืมสิไม่แน่หรออาจจะเป็นนรกก็ได้นะ ไม่ใช่ไปสู่ที่ตะวันตก บุรัที่ทำอะไรต่อนะแต่โค้ทางแบบเนี้ยใช้รถจิบมันจะดีแน่เหรอเน่ซันโซฉันหิวข้าวแล้วนะเน่เราไปหาอะไรกินหน่อยดีมากอ้โอโ้นั่นนั่นมีอะไรตกลงมาด้วยอะ่ะตอนต่อไปของซาย,ยูกิพบกับตอนวามทะเยอทะยานอย่าพลาดกันนะครับ